พระแม่เจ้าจอมสยาม มหาศรี ทิพยพิลาสเสด็จลีลา ลาลับ ปวงภูผามาลาก้ม โศกซึมซับ น้อมนบรับพระเกียรติยศ อดุลย์ญาณ พระเสาวนีย์ตรัสถ้อยร้อยคุณค่า ทรงเมตตา การุณ ทั่วไทย ไพศาล ศิลปาชีพ ล้ำเลิศ เชิดชูงาน ภูมิปัญญาสืบสาน ตระการตา พระบารมีแผ่ไพร่ไปทั่วแคว้น ดุจร่มแก้ว ปกแหล่ง แดนพฤกษา ความอาลัย แนบแน่น ในอุรา นิจนิรันดร์จดจำ พระมหากรุณา รัศมีแห่งพระองค์คงสถิต ปวงข้าบาทน้อมจิต อธิษฐาน ขอส่งเสด็จ สู่ทิพย์สถานนาน จอมนงคราญสถิตฟ้าคู่ธรณี
เที่ยวได้ง่ายมากแค่ใจพร้อมก็ไปไม่ต้องไกลถึงไหนก็สุขได้ไม่ยากทางลูกรังหรือวิวทะเลจะเหนือจะใต้ไปด้วยกันจะเจอแค่มีรอยยิ้มให้กันโลกก็น่าเที่ยวกว่าเดิม
ตอน รหัสลับนาฏกรรม เบื้องหลังฉากมหัศจรรย์แห่งศูนย์ศิลปาชีพ
ท่วงท่าอันสง่างาม เครื่องแต่งกายอันวิจิตรการตา นี่คือโขน นาฏกรรมชั้นสูงของไทย ที่สืบทอดมายาวนานหลายศตวรรษ เป็นมากกว่าการแสดง แต่คือชีวิตจิตวิญญาณ และมรดกทางวัฒนธรรม อันล้ำค่าแห่งสยามประเทศ โขนถูกยกย่องให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติโดยยูเนสโกในปีพ.ศ. 2561 เที่ยวได้ง่ายมากกับโอ๊ต เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันครับ ที่นี่คือเกาะเกิด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักร และเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญ ที่เก็บรักษาสมบัติทางวัฒนธรรม อันล้ำค่าที่สุดของชาติเอาไว้ อาคารนี้ไม่ใช่แค่พิพิธภัณฑ์ แต่มันคือคลังแสงแห่งนาฏกรรมชั้นสูงของสยามประเทศ โขน โขนเกือบจะเลือนหายไปจากเวทีโลก จนกระทั่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ทรงฟื้นฟูนาฏศิลป์แขนงนี้ขึ้นมาใหม่ภายใต้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ศูนย์ศิลปาชีพเกาะเกิดแห่งนี้จึงถือกำเนิดขึ้นในปี 2540 เพื่อเป็นดั่งบ้านหลังที่สองของช่างฝีมือผู้กู้ชีพศิลปะแขนงนี้ไว้ในปี 2561 โขนไทยได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ นี่คือหลักฐานยืนยันความยิ่งใหญ่ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า กว่าจะมาเป็นชุดเครื่องแต่งกายที่วิจิตรการตา กว่าจะเป็นหัวโขนที่มีชีวิต ต้องใช้พลังงานและความละเอียดระดับใด ที่นี่เราจะได้เจาะลึก โขนแบ่งออกเป็น4บทบาทหลัก ตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ และตัวลิง คุณจะได้เห็นความแตกต่างของหัวโขนแต่ละชนิด จากการปั้นกระดาษจนถึงการลงรักปิดทอง บางชิ้นใช้เวลาสร้างนานเป็นปี สะท้อนภูมิปัญญาช่างไทยที่ไม่ยอมแพ้ต่อกาลเวลา ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือ การจัดแสดงฉากจริงจากมหากาพย์คุณจะได้พบกับฉากสำคัญในตอนศึกไมยราบ นี่คือโมเดลจำลองของหนุมานอมพลับพลาขนาด 15 เมตร ฉากที่ออกแบบด้วยกลไกอันซับซ้อน แสดงให้เห็นถึงจินตนาการของช่างศิลป์ที่เปลี่ยนเวทีให้กลายเป็นปาฏิหาริย์ได้อย่างไร และนี่คืออีกหนึ่งผลงานระดับ masterpiece เรือสำเภาหลวงในฉากพิเภกสวามิภักดิ์ ชิ้นงานเหล่านี้ไม่ได้ถูกทิ้งหลังจบการแสดง แต่มันถูกเก็บรักษาไว้ที่นี่ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ของงานฉาก ที่มีเทคนิคการสร้างและการเคลื่อนไหวที่ทันสมัยเกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้ ภายใต้แสงไฟ เราจะได้เห็นร่องรอยของความทุ่มเท ลายปักบนชุดโขนที่วิบวับนั้น คือผลงานของเหล่าช่างฝีมือชาวนา ผู้ที่ได้รับการฝึกฝนจนกลายเป็นศิลปินชั้นสูง พวกเขาใช้ชีวิตเพื่อรักษาความงามแบบโบราณ ด้วยเทคนิคที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา อาคารแห่งนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นห้องเรียนมีชีวิตที่ให้คุณได้เดินทะลุผ่านฉากในวรรณคดี มีการจัดแสดงวิดีทัศน์ที่บอกเล่าประวัติความเป็นมาทำให้เรื่องราวของรามเกียรติ์ไม่เป็นเพียงตำนานในหนังสือ แต่เป็นประสบการณ์จริงที่สัมผัสได้ด้วยตาและใจ โขนไม่ใช่แค่การรำ แต่คือการหลอมรวมของวรรณกรรม ดนตรี นาฏศิลป์ และงานหัตถศิลป์ชั้นสูง การมาเยือนศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิด คือการแสดงความเคารพต่อความทุ่มเทของช่างฝีมือ และการรับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ธำรงรักษามรดกของชาติไว้ อย่าปล่อยให้ความงามนี้เป็นเพียงตำนานที่เล่าขาน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง สัมผัสความอลังการของนาฏกรรมที่ยูเนสโกรับรอง อาคารเรียนรู้เรื่องโขน รอให้คุณมาค้นพบ รหัสลับของศิลปะชั้นสูงแห่งสยามประเทศ แล้วพบกันใหม่กับรายการเที่ยวได้ง่ายมาก มาทำไมก็ไม่รู้แต่กลับไปโคตรดี สนับสนุนโดย
หนังสือโมอย่างเจ้าสัว รวมทุกพิธีกรรมจีน เข้าใจง่าย ทำตามได้จริง กล่องสวดมนต์พระโพธิสัตว์กวนอิม เติมพลังบวกให้กับชีวิต
ลูกสะกดพระพิราบ เครื่องรางหนึ่งเดียวในไทย เทวาสุคน หอมระดับเทพ สบู่น้ำมนต์อาบให้คุณเป็นมงคลได้ทุกวัน